ทุกท่าน น้องก็ได้เติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
พ่อขอให้อวยพรให้ลูก เจริญรุ่งเรืองนะลูกเด้อทุกความสำเร็จ ที่ลูกได้รับ พ่อแอบชื่นชมมาตลอด เวลา2 ปีที่ผ่านมา ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของลูก เห็นมาตลอด ขอให้ลูกรักษาหน้าที่แบบนี้ตลอดไปแล้วก็ให้มีคนฮักคนเมตตาลูกจังสี่ตลอดไปขอให้เจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังนะลูกเด้อ
ขอบคุณทุกท่านนะครับคนแรกๆเลยก็ว่าได้ นะครับที่คอยดูแล support น้องมาตลอด2 ปี อวยพรน้องแน่พี่ดนจ้า
ครับ อ้ายกะ ขอให้อีหล่า ประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่อีหล่าคิดไว้นะครับ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับ เป็นเด็กน้อย ตอนนี้ก็เป็น ให้เป็นที่น่ารักของทุกคนของพี่ๆแม่ๆในวงเฮาตลอดไปครับ
แม่เป้ารัศมีมณีนพนะคะที่อยู่ในวงการมาหลายปี อวยพรหลานอีแม่เฮา
ให้ลูกหลา เจริญรอยตาม ศิลปินที่เป็นตัวอย่าง เอาแต่สิ่งดีๆ ฝึกฝน ให้เป็น นางเอกอันดับหนึ่งของประเทศไทยเฮา อย่าหยุดอยู่ที่ว่า ผู้อื่นหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมากกดดัน เอาตัวเอง
อย่ามาสั่งมาแปลง
อย่ามาสร้างมาแปลงแต่ปีแรก อย่าคือบ่ได้เฮ็ดจังซี่ว่ะ
<laughs> มือข้างหน้ายาก็ที่เป็นศิลปินแห่งชาติพลกูว่า
ที่คอยตักเตือนให้กำลังใจ สั่งสอนในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ตามวัยของเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่อาจจะดื้อบ้าง ไม่ฟังบ้าง นะคะแต่ก็เป็นตามวัยของเขา บาง ที่ยังไม่แปดเปื้อน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้เขากำลังเติบโตแฟนเพลงแฟนคลับ คอย support ให้กำลังใจ อย่างต่อเนื่อง ถือว่า เป็นความโชคดีของน้องมากๆด้วยความรักนะคะของครอบครัวเสียงวิหค ไม่ว่าจะเป็นพ่อออสแม่แตง นะคะย่าหอยย่าลำพ่อนกย่านุ ทุกๆคนล้วนแล้วแต่มีความหวังดี ต่อน้องอ๊ะอาย คนนี้เป็นอย่างยิ่งมากที่สุด เพราะเขากำลังเรียนรู้เป็นผ้าขาวตานะคะ วันนี้ก็สิได้ผูกเอาขวัญลูกขวัญหลานนะคะครบ2 ปีที่ได้มารวมใช้ค่าบ้านเสียงวิหกหลังนี้ ที่เป็นมากกว่าบ้านพักหมอลำนะคะที่เป็นมากกว่าบ้านหลังหนึ่ง แต่เปรียบเสมือนครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะคะจากเด็กสาวคนหนึ่งจากจังหวัดมหาสารคาม ที่ไม่มีใครรู้จัก แม้แต่ชื่อ แม้แต่นามสกุล แต่เมื่อได้มีโอกาสก้าวขึ้นสู่เวทีหมอลำเสียงวิหคโดยการผลักดันของบอสนก และทีมผู้บริหารน้ำตา
พี่ลีโอครับ
พี่ลีโอค่ะเรียนเชิญค่ะพี่ลีโอเชิญนะคะเชิญด้านหน้าเวทีค่ะน้ำตาวันนี้คือน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจนะคะของเด็กน้อยคนหนึ่งที่ได้เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งเติบโตขึ้นมาอย่างสวยงามนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกความ
พี่ลีโอ
support ที่มอบให้กับเด็กน้อยผู้หญิงคนนี้
มามิตู่ครับ เชิญครับมามิตู่
เชิญมิตู่ด้วยค่ะทุกคนในครอบครัวเสียงวิหคล้วนแล้วแต่มีความสำคัญกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะแต่ว่าวันนี้บางท่านอาจจะติดภารกิจนะคะไม่สามารถที่จะเดินทางมาแสดงความยินดีกับน้องได้นะคะแต่ด้วยความรักนะคะทุกกำลังแรงใจก็หลังบ้านก็มีการให้กำลังใจกันอยู่ตลอดค่ะเชิญมิตู่อวยพรน้องหน่อยค่ะ
ค่ะมีกับมีอีหยังมีแต่ความฮักและก็ความหวังดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำด้วยกัน นั่นคือการสอนและการเข้าใจในการเติบโตของหลานนะคะ บางครั้งยายบ่ได้ตามใจยายด่าก็อย่าเครียดให้ยายยายง้อบ่เป็นบ่หวานบ่เป็น แต่ว่าความทุกอย่างที่ทำคือฮักอีหลา อยากให้อีหลาเจริญรุ่งเรือง มีพ่อจ๋าเป็นตัวอย่าง มียานุเป็นตัวอย่าง และพี่ๆแม่ๆทุกคนในเสียงวิหคเป็นครูของหนูทุกคน เพราะว่าทุกคนมีแต่ความฮักและความหวังดีกับอีหลา ให้จำวันที่มาและทำให้ดีที่สุด เข้าใจบ่ลูกฮักเด้อ ขอบคุณค่ะ
มาพี่ลีโอครับ คนที่คอยสั่งสอนกะบากัดนั่นให้น้องอยู่ย้อนฮักน้องกันล่ะ
ทราบข่าวมาว่าพี่ลีโอเนี่ยเป็นคนขับรถไปรับน้องเลยใช่ไหมคะตั้งแต่วันแรก
เป็นคนที่ ใช่เป็นคนที่ไปรับน้องเป็นคนที่ กับบอกสอนน้องบางเทียน้องกัดมึนกระดื้อ
จ้ะ
แต่พี่เลโอ พูดด้วยความรัก
มีแต่คนฮักมีแต่คนเมตตา
แล้วก็พี่ๆในวงทุกคนอาจจะออกมาไม่ทุกคนนะครับแต่ก็รู้ว่าทุกคนก็รักอ๊ะอายทุกคนเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับลุงเอกครับ ไว้บลุงเอกสภาพ
เชิญลุงเอกค่ะ
นี่แหละเหตุผลที่อยากเชิญทีหลังเพื่อนนะครับ
<laughs>
ขอให้ทุกคนเข้าใจ ลุงโต้งด้วยนะครับ ลุงโต้งเชิญครับ
ให้หนูบอกก่อนโมติพี่
มึงเบาคนสุดท้ายอีคุ้ย
เอาตี โอเคสันหลังรอ
เชิญพี่เอกเลยค่ะ ผูกแขนน้องผูกแขนหลานค่ะ
พี่น้องครับ
โอ้
เอาขอความเอาครับ
มุเจ้าเข้าใจคอยละแม่นบอ เข้าใจคอยละแม่นบอโอเคตามนั้นเนาะ
ไปเอาวิลามา ไปเอาวิลามาพี่น้องก็ คงเสียบสุคน แต่ว่าหนู
โอ้ยอย่าให้
หัวจะแตกนะ
พี่น้องเข้าใจนู่นแล้วแม่นบอเป็นอย่างคือบ่เอกวิรศักดิ์ออกมาตะตนเนาะเข้าใจเนาะ
ไม่ว่าหักหลานข่อยเนาะ อะลูก ลุงสิผูกแขนเอาลูกเลยนะ
มากูถือให้ เป้า
อยากคักซะ
กูเลยสิเป็นไบโพล่าละกู จักสีหัวจักสีไห้แม่มึงดิ
ทั้งไง
เบา
ทั้งไงทั้งหัวใส่กันรถแม่
เบา
โอ้ยผูกแขนแล้วกว่าเลยพี่
ปากแมงเหม็นคือขี่เด้
โอ้
ดูที่จีกปากกันเลยว่าไง
เบา
เอาอวยพรหลานพี่เอก
อีหลากับลูกเจอลุง บอกน้ำลุงอยู่ประจำมา ลุง อย่าท้อนะ
มึงบอกเจ้าของมันอย่าท้อนะนี่
แม่หล
หลานเราโอ้ย
านคืออยากหัวอันไหม
กูจะสีกปากเอาเด้อ
ว่าจะว่าสวกแบบไทยหรอก
บ่แม่น หลานเมาน้ำข่อยวะลุงอย่าท้อนะ จากลุงสิอยู่เลยจากปีพะนะเอา ก็เลยบอกน้ำหลานวางสิละแม่ แต่กูก็ยังไม่รู้ว่ากูจะอยู่จากปี
มึงบ่เป็นตะยืนดอกกูเสียอยู่
ลาขอคิดว่างสั้น นะพี่
เอ้า
โอเคลุงเอกขอบคุณ
ครับ
ไอ้
ลุงเอก
ขอบคุณ
ละละ
ครับ
เอาอีหลาลูก
ลุงโต้งครับลุงโต้ง
ขอบคุณนะครับ
ฟังกูก้อนหรือกูเอาเนี่ยอีปอบเป็นสี
บ่ได้จบอยู่สูฟังมันก่อน
อิพี
เงียบ
สีกูตลอดเวลาให้กูเอาน้องลูกกับกูนะ
อ้าว
ละ
เดี๋ยวไงหมด
ทุกคนเข้าใจโนแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเอกวิรศักดิ์มาทีหลังเพื่อนอ๋อทุกคนเข้าใจเนาะโอเคเนาะ
ไอ้มึงยังแม่มึงยัง
มึงนั่งอยู่ซื่อๆเดี๋ยว
เอาไปหาลุงโตงแล้ว
ไปหาลุงโต้งแล้วเบิด
เอาให้คอยเบาเนี่ย
เอาละเอาละ
เดี๋ยวมึงเศร้าเบา
ให้ลุงโต่งอวยพรก่อน ฟังเสียงแกเทียดิ
ครับลุงโต้งกะ ขออวยพรให้อีหล่านะครับเด้อให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้พร้อมเตรียมพร้อมเสมอ ทุกทุกครั้งนะครับเนาะที่ใช้ชีวิตอีหล่าใหญ่ละเด้ออีหล่ามาอยู่นี่ มาอยู่ในครอบครัวของเสียวิหคเนาะ ก็ เป็นเด็กดีของพ่อนกของยานุของทุกๆคนอีหล่าน่ารักแล้ว ครับขอให้อีหล่าตั้งใจเอาเด้อ ครับ ขอให้อีหล่า แข็งแรง แล้วก็ เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปครับ
ขอบคุณลุงโต้ง
กอดหลานในลุง
ไอ้ว่าอีคำเนี่ย อีไก่กับอีคิงเป็นยัง มันคือขัดหมูแต่
แม่มึงเอ้ยกูเห็นลุง
เบ้าขึ้นคำไหนขัดหมูแม่มันข้ามลังดวนจะมันเป็นอะไร นะฮะ
ไอ้วัดเอาไม่ออกจากปากมาก่อนเร็ว
เธอมาเนี่ยลุง
กูเห็นลุงโต่งกอดหลานกูละซึ้งว่าสัน
เลี้ยวเห็นเอกวิรศักดิ์เด้อ
กูจักสิบอกคำไหนเนาะกูต้องบอกไปก่อนว่านี่แหละเหตุผลที่เอกวิรศักดิ์มาทีหลังนะครับ
อ้าวมานี่มื้อนี้อีหลา บรมมาคู่
เขียวปอบ เขียวปอบลูกเอกรุดมา
มื้อนี้บรมมาคู่มา
มาอีหลามาทั้งพี่มาหายาลูกมา
ไปแม่
ครับ
ไปผูกแขนเอาลูกเอาเต้า
นั่งได้ปะ นี่คือศิลปินตัวอย่างนะคะอีกหนึ่งท่าน